สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมาอยู่กับ Canon อีกแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็น Canon เอ็ม พี สองสามเจ็ด นะครับ เป็นแท้งที่เราประกอบจากข้างนอกนะครับ ตัวนี้นะนะครับ ลูกค้าแจ้งมานะครับ บอกว่าเครื่องปริ้นไม่ได้นะครับ ผมปริ้นแล้วมันไม่ดึงกระดาษนะครับ ก็คือลูกค้าไปเปลี่ยนหัวพิมพ์มานะครับ แต่เบื้องต้นก่อนที่เราจะแกะเครื่องนะครับ ผมทุกครั้งเราต้อง test เครื่องก่อนอ่านะครับ เปิดเครื่องนะครับ ผมดูว่าไฟมันขึ้น error อะไรหรือเปล่านะครับ ก่อนที่เราจะถอดอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ผมเพราะว่าไม่งั้นน่ะ ถ้าเราแกะเลยเราจะไม่รู้อาการของของตัวเครื่องนะครับผม ตอนนี้เครื่องนะครับขึ้น standby ไฟขึ้นปกตินะครับผมไฟ alarm ไม่ขึ้นนะครับ แสดงว่าตัวเครื่องเนี่ยเนี่ยพร้อมใช้งานนะครับผมแต่เราจะลองสั่งปริ้นดูนะครับ ว่าเครื่องมันมีปัญหาตรงไหนหรือเปล่านะครับผมโดยการกดถ่ายเอกสารก็ได้นะครับ หรือจะกดปุ่ม stop reset นะครับผมให้ไฟสีส้มกระพริบหนึ่งครั้งก็ได้นะครับ เครื่องจะทำการ print test ออกมานะครับผมเบื้องต้นผมจะ test ก่อนนะครับเพราะลูกค้าบอกว่ามันไม่ดึงกระดาษนะครับผม กดค้างไว้ให้ไฟสีส้มนะครับกระพริบหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับผม จากนั้นก็ดูรอดูเครื่องนะครับ ว่าเครื่องมันทำงานนะครับ เวลามันปริ้นกระดาษออกมามันมีปัญหาตรงไหนหรือเปล่านะครับผม เครื่องปริ้นทุกยี่ห้อนะครับ ทุกรุ่นอ่ะมันปัญหาจุก จุกจิกเล็กๆน้อยๆนะครับ เราก็วิเคราะห์ตามอาการนะครับ ที่เราเจอนะ นะครับ เครื่องเปิดขึ้นมามันมีปัญหา error อะไรไหมอะไรประมาณนี้นะครับผม ผมมองดูมันดึงกระดาษเบี้ยว เพื่อนสมาชิกมองเห็นไหมครับ มันดึงกระดาษเอียงๆนะฮะเดี๋ยวลองปริ้นอีกทีหนึ่งนะครับผม มันปริ้นกระดาษเอียงนะครับ เห็นไหมมันเอียงไปฝั่งหนึ่งฮะแสดงว่าเครื่องอาจจะมีอะไรติดข้างในนะครับ ลูกค้าแจ้งมาบอกว่าปริ้นได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ มาก็ต้องดูว่ามันเกิดจากสาเหตุไหนนะ แต่มาหาผมนะมันปริ้นได้นะครับผมเดี๋ยวเบื้องต้นผมไป test อีกรอบหนึ่งนะฮะ เห็นไหมฮะ เนี่ยคือมันปริ้นอะ มันปริ้นมันปริ้นไม่ได้นะสำหรับผมนะครับมันปริ้นเมื่อกี้มันปริ้นได้บางครั้งมันปริ้นไม่ได้นะครับตรงกับที่ลูกค้าแจ้งนะครับผมเครื่องขึ้น error นะครับผม เวลากระดาษติดนะครับผมแนะนำนะ พยายามนะครับผมถ้าดึงขึ้นด้านบนด้านบนนี้นะครับค่อยๆดึงนะครับอย่าไปกระทุ้งถ้าติดนี่คือปล่อยให้มันติดไปเลยนะครับเราอย่าเพิ่งไปดึงดึงย้อนขึ้นไปแบบนี้เดี๋ยวเฟืองมันจะแตกนะครับผมให้มันติดติดเสร็จก็ค่อยๆขยับกระดาษกระดาษนะครับผม แล้วดึงขึ้นเพื่อนๆสมาชิกมองเห็นไหมครับเมื่อกี้มันดึงนะครับผม มันดึงครับมันดึงเอียงฝั่งนี้ครับผมฝั่งนี้มันไม่ลงแสดงว่ามันต้องมีอะไรติดฝั่งนี้อ่ะเดี๋ยวผมลองอีกรอบนึงนะครับสังเกตดูกระดาษนะครับฝั่งไหนที่มันดึงไม่ลงแสดงว่าฝั่งนั้นมันมีกระดาษติดหรือมีอะไรติดอยู่ข้างในนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองปิดเครื่องดูก่อนนะครับผม เครื่องกำลังทำการปิดเครื่องอยู่นะครับผมให้เครื่องมัน warm ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเรามามา test ดูอีกรอบหนึ่งตอนสั่งปริ้นนะครับว่ามันมีปัญหาตรงไหนอีกหรือเปล่านะครับผม อ่ะเดี๋ยวเปิดเครื่องดูนะครับเดี๋ยวรอปริ้นดูอีกรอบหนึ่ง ก็ดูไฟนะครับว่ามันมีอาการ error อะไรหรือเปล่านะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะกด test เหมือนเดิมนะครับกดค้างไว้ให้ไฟกระพริบหนึ่งครั้งนะครับผม สังเกตดูกระดาษนะครับมันจะติดอีกหรือเปล่านะครับผม เห็นไหมครับ เนี่ยถ้ามันติดแบบนี้นะครับคือปล่อยให้มันติดไปเลยนะครับเราอย่าไปดึงย้อนนะครับผม เดี๋ยวมันจะมีปัญหาในเรื่องของชุด feed นะครับผม มันดึงลงฝั่งนี้แสดงว่าฝั่งนี้ต้องมีอะไรติดนะครับผมอันนี้ปล่อยให้มันติดแล้วมัน error ไปเลยนะครับผมแล้วเราก็ ดึงกระดาษขึ้นเบาๆนะครับไม่ต้องกระทุ้งแรงนะขยับทีละนิดนะครับผม มันมีอะไรติดนะครับเราก็ต้องมาส่องดูฝั่งนี้นะครับว่ามันมีอะไรติดหรือเปล่านะครับผม แต่แคงเครื่องลองเขย่าเขย่าดูนะครับผม ถ้าเรามองเห็นนะครับเราก็สามารถถอดออกได้แต่ตรงนี้คือมันมองไม่เห็นนะครับผม มันมองไม่เห็นหรือเราก็สามารถเขย่าลักษณะแบบนี้ได้นะครับถ้ามันมีอะไรไหลลงมาเนี่ยมันก็จะมีอะไรติดอยู่ข้างล่างนี้นะครับผมแต่ตรงนี้ผมมองไม่เห็นนะครับผม มองไม่เห็นวิธีง่ายๆนะครับเบื้องต้นนะผมจะบอกนะครับผมเทคนิคง่ายๆนะครับสำหรับการ เอาสิ่งของออกนะครับตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะมีอะไรติดนะครับผมใช้กระดาษ เอ สี่ เรานะครับ เอ สี่ ธรรมดาเราก็ได้นะครับผม หรือกระดาษที่มันแข็งหน่อยนะครับพับนะครับผม นี่นะครับพับแบบนี้นะครับผม จากนั้นหาไขควงปากแบนนะครับผมแบบนี้นะเมื่อกี้ฝั่งนี้มันดึงไม่ลงใช่ไหมครับผมฝั่งนี้มันต้องมีอะไรติดนะครับวิธีนะครับง่ายๆนะครับผมวิธีง่ายๆนะครับผม นี่ฮะ ว่าเรางัดเรางัดเนี่ยครับผมลูกฟีดมันนี่นะ นะครับลูกฟีดนะครับงัดแค่ให้มันมีช่องเพื่อที่จะสอดกระดาษเข้าไปนะครับผม แบบนี้นะครับ เนี่ย แล้วก็เราก็ ทิ่มเข้าไปนะครับดันกระดาษเข้าไปนะฮะ เนี่ยเราก็ทิ่มยัดยัดกระดาษเข้าไปดูนะครับเนี่ยยัดเข้าไปดูนะฮะพอเรายัดเข้าไปลึกแล้วนะครับ เราก็มาดูว่า หลังเครื่องนะครับผมที่เรายัดกระดาษเข้าไปเนี่ยมันโผล่มาเนี่ยมันจะมีอะไรหล่นหรือเปล่านะครับผม เห็นไหมครับปลายกระดาษเห็นไหมฮะและเห็นตัวที่หล่นติดไหมครับผมนี่ครับ ตัวกิฟ นี่คือปัญหาที่ทำให้มันไม่ดึงกระดาษนะครับเห็นไหม นี่นะครับผมพอเราทิ่มกระดาษขึ้นมาเนี่ยมันก็จะดันดันสิ่งที่ติดนะครับขึ้นมานะครับผมแบบนี้นะ เห็นครับอันนี้คือกิฟติดนะครับเดี๋ยวเรามา test ดูอีกรอบนึงนะครับหลังจากเราเอากิฟออกแล้วนะครับมันจะปริ้น ได้ปกติหรือเปล่านะครับส่วนกระดาษนะครับผมเราก็ค่อยดึงออกนะครับผม นะฮะ ส่วนมากที่เศษกระดาษมันติดหรือพวกกิฟหรือพวกเหรียญหรือพวกอะไรหล่นในเครื่องนะครับผม ส่วนมากนะครับเราจะชอบเอาอะไรไปวางไว้ข้างหลังอย่างนี้ครับเนี่ยอย่างเงี้ย เวลาเรากดถ่ายเปิดถ่ายเอกสารนะครับอย่างนี้ครับ มันก็จะไหล ไหลลงนะครับทำให้มันไปหล่นอยู่ข้างในข้างในมันจะ slope นะครับผมมันจะ slope แบบนี้นะครับผมแบบนี้นะเวลามันติดนะครับมันจะมาติดอยู่ด้านบนอย่างเงี้ย มันจะ slope อย่างเงี้ยครับเราเอาออกไม่ได้นะครับผมมันต้องทำแบบนี้นะครับผม อันนี้ผมลองปิดเครื่องแล้วนะครับเดี๋ยวเราเปิดใหม่แล้วลองสั่งปริ้นอีกรอบนึงนะครับผม สังเกตง่ายๆเวลาเราสั่งปริ้นไม่มีอะไรยุ่งยากครับฝั่งไหนมันดึงลงแสดงว่าฝั่งนั้นมันไม่มีอะไรติดฝั่งไหนที่ไม่ลงแสดงว่ามีปัญหานะครับผม ค่อยๆทำนะครับเวลา เราจะแกะหรือเราจะงัดอุปกรณ์บางอย่างค่อยๆทำค่อยๆค่อยๆแกะนะครับผมเดี๋ยวมันหักนะครับผมอุปกรณ์บางอย่างนะ เพราะบางทีมันมีอะไรหล่นลักษณะนี้เรายกหาช่างบางทีมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติถ้าเราออกเองไม่ได้นะครับผมอันนี้ก็ต้องระวัง เครื่องปกติเดี๋ยวผมจะกด test เหมือนเดิมนะครับกดค้างไว้ไฟกระพริบหนึ่งครั้งนะครับผมปล่อยนะครับผม เห็นไหมครับกระดาษไม่มีเบี้ยวไม่มีเอียงแล้วนะครับผม อ่าเท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับผม อันนี้ก็เสร็จนะครับสำหรับการ ตรวจซ่อมเครื่องปรินเตอร์นะครับผม เอ็ม พี สองสามเจ็ด นะครับผมในเรื่องของนะครับตัวกิฟต์หนีบกระดาษหล่นนะครับผมนี่นะครับก็ถ้ามีประโยชน์ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ